ทำหน้าที่ให้มันเป็นมืออาชีพ รู้ไหมว่าการเป็นผู้จัดการดารา มันมีหน้าที่ต้องดูแลดารา ไม่ใช่ไปนั่งชมวิว แล้วก็พูดความจริงเพราะคนทั้งประเทศเขานั่งฟังอยู่ อย่ามาตอแหล รับไม่ได้
บายบายกติก นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในรายการสดคุณผู้ชมและคาดหวังว่า เราจะค้นหาความจริงได้ในเร็ววันนี้และอยากรู้ว่าสำนวนของตำรวจคืออะไรขัดกับความรู้สึกของคนทุกคนที่กำลังดูและติดตามข่าวนี้หรือไม่หนึ่งในนั้นคุณลีน่าจังไม่ปล่อยจากจุดนี้อย่างแน่นอนวันนี้ขอบคุณมากๆกับคุณลีน่าจังที่มาถึงรายการของเราได้ข้อมูลความรู้ข้อกฎหมายด้วยแล้วก็มุมมองจากคนคนหนึ่งที่ติดตามมาตั้งแต่ต้นขอบคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ
แต่ในช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมค่ะเรามีอีกหนึ่งทนายค่ะที่จะมาพูดคุยกับเรา คนนี้ กลายเป็นว่าเมื่อ จู่ๆจะมาทำคดีนี้นะ มาจากนิมิต มาจากภาพวาด ไม่ใช่จากการที่สืบค้นหาหลักฐานพยานวัตถุอะไรทั้งสิ้น อะไรเป็นแรงดลใจให้เขาทำขนาดนี้ในช่วงหน้าทนายตั้มมาพูดคุยกับเราค่ะ